รูเบน อโมริมและนาทีนี้ผมพูดตรงๆนะ ผมทั้งเห็นใจและเอ็นดูแม่งชิบหายเลย ในขณะที่แฟนบอลบางกลุ่มบอกว่า กูให้เวลามึง 5 นัดนะ ถ้าไม่ดีมึงออกไปเลย บางคนบอกว่ากูให้เวลามึงแค่ 10 นัด ถ้าไม่ได้แต้มเท่านั้นเท่านี้มึงออกไปเลย บอร์ดบริหารบางคนอ่ะผมยกชื่อเลย โอมาเบลดาเฮียอะไรเนี่ย ตั้งเป้าจะคว้าแชมป์และไม่ได้พูดกับในสโมสรด้วยนะ ประกาศออกสื่อเลยครับ กูจะคว้าแชมป์ในปี 2028 และดูแม่งดิ และดูการสนับสนุนที่อาโมริมได้รับสิไอ้เหี้ยอ่ะก่อนจะไปเข้าเรื่องนะครับ ใครไปดูคลิปแล้วชอบกดติดตามช่องให้ด้วยนะ และกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และท่านนั้นเป็นเจ้าของกิจการอยากสนับสนุนช่องนี้ก็ inbox มาสอบถามรายละเอียดได้ตามไลน์ที่ผมได้ไปด้านล่างนี้ เช่นกันนะครับ คุณลองคิดดูดิว่าคุณลองจินตนาการตัวเองเป็นอาโมริมอะครับ คุณมองไปที่ลิเวอร์พูลมองไปที่อาร์เซนอลมองไปที่แมนซิตี้หรือแม้กระทั่งเชลซีอะทุกทีมแข็งแกร่งกว่าตัวเองหมด ทุกทีมจบ top four และดูการเสริมทัพของเขาครับ ทั้งขายออกทั้งขาเข้า ขาเข้ามีคุณภาพ ล่าสุดเนี่ยอ๋ออย่างลิเวอร์พูลเนี่ยฟริมปงเคอร์เคสฟอเรียนเวียตและเดี๋ยวแม่งก็อาจจะได้เกฮีได้กองหน้าอีกซิตี้ถึงตรงนี้อ๋อไรอันเชกี้ไรเดอร์เอนูริระดับคุณภาพสูงทั้งนั้น อาร์เซนอลซูเบเมนดี้นอร์การ์ดอาจจะแก่หน่อยเอาเกป้าอาจจะสำรองแต่เนี่ยเดี๋ยวแม่งก็อาจจะได้มาดูเอเก้หรือได้วิตอร์ยูเคเรสอีก เชลซีเจาเปโต กิตเทน ดีแลบแล้วผมก็เชื่อว่าเชลซีไม่จบแค่นั้นนะครับ แล้วมึงอะแล้วพวกมึงอะไอโอมาบาเลน่าผมอยากถามแม่งชิบหายเลย เดือนที่แล้วครับก่อนปิดฤดูกาลแม่งพูดยังรอเลยอุ้ยเราต้องให้การสนับสนุนอาโมริม เราต้องช่วยเหลือเขา เราต้องปล่อยนักเตะที่เขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเขาให้เร็วที่สุด และเราจำเป็นต้องซื้อนักเตะมาให้พร้อมกับการเตรียมทีมก่อนที่เราจะไป pre-season บิดาเถอะครับ อีกเนี่ยเดี๋ยวจะเรียบรวมตัวกันแล้วเนี่ยอีกไม่สัปดาห์กว่าๆจะ pre-season แล้ว แม่งยังได้แค่มัตติอุคุนย่าแล้วอย่างเงี้ยเอาผมไม่เชื่อผมไม่หวังนะ ผมไม่ได้บอกว่ากูไม่ได้คาดหวังการพัฒนาการของทีมนะ คือมันต้องดีขึ้นบ้างแหละเพราะฤดูกาลที่แล้วแม่งเหี้ยสุดๆ แต่มันจะดีขึ้นได้สักแค่ไหนครับ ในขณะที่ทีมอื่นเขาเสริมเอาเสริมเอาอะอย่างนิวคาสเซิลแม่งก็จะไปเอาอีลังกาเอาคนนั้นคนนี้มาอีกนะครับหรือแอสตันวิลล่าแม่งเขาก็มีคุณภาพอยู่แล้วโค้ชเขาก็ระดับต้นๆอยู่แล้วอะจะไปสู้อะไรกับเขายิ่งอย่างบางคนบอกจะเอา top four ให้ได้มึงต้องได้ top four ไม่งั้นกูไล่มึงออก เจียมตัวบ้างก็ดีนะครับว่าสภาพเราทุกวันนี้ไม่ได้ดีกว่าชาวบ้านเขาเลยครับ ยิ่งถ้าเราใช้คำว่า top four เนี่ยแค่เชลซีอาร์เซนอลลิเวอร์พูลและซิตี้เขาก็กินเราขาดแล้วครับ เอาอะไรไปสู้เขากับสภาพอย่างเงี้ยหรือบางคนแค่ 10 นัดเนี่ยคุณจะตัดสินเขาจากการเจอทั้งซิตี้อาร์เซนอลลิเวอร์พูลเชลซีใน 8 นัดแรกตัดสินเขา 10 นัดเลยเหรอเนี่ยคือสิ่งที่แบบโอ้ยเหี้ยแม่งเป็นอโมริมแทบจะอยากลาออกอ่ะไม่ต้องให้ใครมาไล่หรอกเป็นผมผมแม่งปวดหัวจนขั้นอยากลาออกนะครับการสนับสนุนก็ไม่ได้เรื่อง โอ้โหปล่อยนักเตะก็ไม่ได้ คืออาจจะบอกว่ายากเพราะอย่างนั้นยากเพราะอย่างนี้ แต่มึงก็ต้องทำได้ดิ ใช่ป่ะ แล้วไม่งั้นจะมาคาดหวังเหี้ยอะไรจะมาหวังแชมป์เหี้ยอะไร 2028 2028 มันจะยังได้ลุ้น top four หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยกับสภาพอย่างเงี้ย ปวดหัวครับพูดตรงๆนะชั่วโมงนี้ไอ้เหี้ยแม่งใครจะว่ายังไงผมก็ได้อะแต่ผมแม่งเอ็นดูอโมริมชิบหายเลยนะครับก็หวังว่านะช่วงเวลาที่เหลือเนี่ย ก็ปรับปรุงแบบให้มันดีขึ้นบ้างเหอะนะครับ เจรจาให้มันเก่งขึ้นนิดนึงอย่างเอมบูโมเหี้ยอะไรเนี่ย ถ้าไม่ได้มึงก็ควรมีเป้าหมายสำรองได้แล้วไม่งั้นน่ะ ถ้าแม่งปิดฤดูกาลมามึงไม่มีเป้าสำรองเลยมึงไล่แมวมองมึงออกให้หมดเลยครับแมวมองไม่ต้องมีใครฟอร์มดีมึงซื้อคนนั้นจบจ้างแมวมองให้แพงทำเชี่ยอะไรเนาะ